ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่การ ATV Channel วันนี้อยู่กับผม ATV นะครับผมเรามาเล่นเกม Among Us กันนะครับผมมาเล่นกับเด็กคือมอยกันนะครับ <coughs> เราจะมาเล่นกับ เด็กข้างไข่ผมกันนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us เดี๋ยวผม อันนี้กัน เฮ้ยไปไหนวะ ไปแหลกเว้ย แป๊บหนึ่งดี ไม่ใช่ไอ้สัตว์ ได้สักทีหามเลยกว่าจะได้ โอเคนะครับ เอ้ย โอเค ไป เอ้า โอ้ย เขาคุยกันมา มาขออีกรอบหนึ่ง ไม่ผิดหรอวะ เออ มาสักที ครบแล้วท่านผู้ชม มา อาจจะเกมเดียวก็ได้นะใครจะไปรู้กว่าจะได้เล่นทีหนึ่งโคตรยาก โอ้ย โอ้โห โอ้โห อย่างนี้อ่ะ มาถึงแล้วก็ได้เป็นกับมันด้วย ถือกับคนลุกคนพอง โอ้แหลกเลยนะท่านผู้ชมเว้ยโคตรแหลกเลย มาถึงฆ่าใครก่อนดีวะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โบ้แม่งเลยสัตว์ไปแล้วกูโอ้โห ไป อะไร <coughs> คาคาชิมึงคาคาชิ เป็นไง โอ้ ย เดี๋ยวกูไปกับมันด้วยเว้ย ใครเป็นน่ะ <laughs> ใครอะเมื่อกี้พิมพ์ใครอะ มีซิป no one ไม่รู้ว่าผมสคริปต์แล้วกันก็แบบ ก็ยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เลยอุ้ย light green เขียวอ่อนนะ ไม่มีใครโดนโหวตนะครับผมน่าเสียดายจัด ก็ยังเหลือเราอยู่สองคน โอ้ยติด โอ้ยใครมากดอะไรไปวะ เดี๋ยวผม ไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม โอ้ยไอ้เหี้ยมีคนมา เฮ้ยไอ้ดีนี่ว่ะ โอ้ยเหี้ยมีคนฆ่า ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอะไรเลย ก็มีคนอยู่ตรงนี้กูรับมันตรงนี้ก่อน Yes นี่ทำคนเดียวนะท่านผู้ชม ไปอีกสักเกม กำลังมันกำลังมัน อยากเป็นอีกจังเลย <laughs> อยากเป็นอีกจังเลยนี่ อยากเป็นอีกจังเลยนี่อยากได้สีแดงนะแต่คาคาชิมันแย่งผมไปแล้ว You are back ไม่นะ ทำไมคนมันเหลือ7คนล่ะ ไปไปไป มาแล้วไปเลยโอ้โห10คนกูจะคายมันเลยบอกเลยถ้าผมเป็นนะ เอาแล้วมันโอ้ โตยตาซาร่า <laughs> โอ้ ไม่ได้เป็น แต่ผมว่ามันคงจะไม่เป็นนะ เดี๋ยวภารกิจเราก่อนเลย โอเค ดูดาวปะ อ๋อ ติด โอ้ย นี่กูรู้นะว่าใครเป็นไอ้เหี้ย เพราะกูรู้แล้ว โอ้ย ดาวอยู่ไหนวะ ดาวแม่งหายากจังวะ โอ้ย อย่าล่ำ เจอแล้ว เราช่วยทำเควสอยู่ ไอ้ลีตายยังวะ ไปดูมันกัน เอ้า ว้า แหลกโคตร ประเด็นคือ ตายห่าหมดล่ะ มีใครหลุดเปล่าวะ หัว เจ็บคอเว้ย เอ้า มึงเล่นกันแล้วเหรอ อ้าว เหลืออยู่สองคนเฉย <laughs> พอแม่งหลุดแน่นอนเลยท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมออกก่อนแล้วกัน สองเกมพอดีเลย <coughs> ได้เป็นได้รอบหนึ่ง โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ซีขอลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกัน ไป เจอกัน เจ็บคอไอ้เหี้ย